และชั่วโมงนี้ค่ะกลับมาพบกันจากแบรนด์ของมิสซี่นะคะคุณผู้ชมซึ่งแบรนด์นี้ค่ะเขามีการส่งออกนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นในค่ะกางเกงเจ็กกิ้งนำไปจำหน่ายที่ต่างประเทศด้วยนะคะคุณผู้ชมเซตนี้คุ้มค่ามากเลยค่ะคุณผู้ชมจะได้รับเจ็กกิ้งไปสามสีสามตัวด้วยกันนะคะแล้วก็ยังได้รับเสื้อคลุมค่ะสองสีมีสีเทากับสีดำให้ได้เลือกด้วยนะคะคุณผู้ชมเซตนี้ห้าชิ้นรวมกันทั้งหมดนะคะราคาดีมากๆจากแบรนด์ของมิสซี่
ขอเป็นกางเกงที่สามารถใส่ได้ทุกวันใส่ได้ทุกกิจกรรมและใส่ได้ทุกอิริยาบถเลยเกิดนะคะในส่วนของกางเกงเจ็คกิ้งแบบนี้แหละ
ค่ะ คุณผู้ชมเป็นกางเกงทรงเจ็กกิ้งขอบเอวยางยืดรอบตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทอแบบไร้ตะเข็บด้วยเครื่องแซนโตนี่ L นะคะคุณผู้ชมได้กางเกงไปสามสีสามตัวได้เสื้อนะคะเป็นเสื้อคลุมแขนยาวเนี่ยได้ไปสองตัวจะมีสีดำกับสีเทารีบช้อปปิ้งได้เลยค่ะราคาดีมากตอนนี้น้องนางแบบใส่กางเกงเปลี่ยนเจ็กกิ้งมานะคะมาเป็นสีเทา
โอ้โห ค่ะ
กับเสื้อแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยสวยเนาะ
สวยมากๆเลยเห็นไหม
อ่า
ลุคของเราเนี่ยนะคะเป็นลุคที่สามารถใส่ได้แบบทุกลุค everyday ทำให้คุณ perfect มากเหมือนกับสโลแกนของเรานะคะ
ค่ะ
everyday look so perfect นั่นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะสามารถใส่กางเกงนะคะเจ็คกิ้งของเราเนี่ยใส่ไปทำงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะไม่ว่าคุณจะสวมใส่เป็นสียีนนะคะเลือกสีให้เหมาะกับนะคะกิจกรรม
ค่ะ
character อย่างน้องเนี่ยสามารถไป pitching งานก็ได้นะ
อืม
ลุคนี้บอกได้เลยว่า pitching งานสิบงานได้สิบงานเลยทีเดียว
ไปคุยงานได้แล้วดูขาเรียวยาวด้วยคือไม่ใช่เป็นแค่กางเกงอย่างเดียวคุณผู้ชมเขายังช่วยเก็บสรีระ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เก็บหน้าท้องเก็บช่วงเอวเก็บต้นขานะคะทำให้ใส่มาแล้วดูขาเพรียวเรียวยาวมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ
ส่วนเสื้อคาร์ดิแกนที่เราแถมให้นะคะคุณผู้ชมจะทำจากไนล่อนผสมกับสแปนเด็กเป็นเสื้อแขนยาวเป็น
ค่ะ
free size รอบอก สามสิบสองถึงสี่สิบสี่ นิ้วตัวที่เมเปิลใส่อยู่ส่วนกางเกงเจ็คกิ้งเราต้องวัดไซส์จากตรงไหนดีคะ
วัดไซส์เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราดูจากด้านหน้านะคะขอบทางด้านซ้ายของหน้าจอ
อ่ะ ขาได้ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะกางเกงตัวนี้สามารถพับขาได้ด้วยนะคะ
โอ้ นี่ค่ะคุณผู้ชมเหมือนกางเกงยีนเลยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
เห็นไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ใส่เสื้อเนี่ยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเลือกมันแบบเป็นผ้าเรียบๆอย่างเดียวนะคะคุณสามารถใส่เป็นแบบเสื้อฮาวายก็ได้
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้หญิงก็ใส่ได้คุณผู้ชายก็ใส่ได้แล้วช่วงเนี้ยช่วงปลายปีแล้วอะช่วง Merry Christmas คุณยังหาของขวัญให้กับคนที่คุณรักยังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
โทรมาสิคะคุณผู้ชมคะคุณ
ถูกต้องแล้วเราใส่กับเสื้อสีสันแฟชั่นแบบนี้เสื้อเชิ้ตนะคะจะเสื้อยืดทางการไม่ทางการก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เซตนี้คุณผู้ชมจะได้รับกางเกงเจ็กกิ้งนะคะจากแบรนด์ของมิซี่ไปสามตัวสามสี
ใช่แล้ว
มีสีดำเทาสีเทาและสีบลูยีนตอนนี้น้องนางแบบใส่สีบลูยีนมารูปลักษณ์ของเขาเหมือนกางเกงยีนมาก มองไปแล้วไม่เชื่อเลยว่าอันนี้เป็นกางเกงเอวยางยืดรอบตัว
เหมือนกางเกงยีนแบบชัดๆเลยเนาะ
จริง
แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะไปเสียตังค์ซื้อแบบกางเกงแพงๆทำไม
อ่ะ
หนึ่งนะคะสองคุณจะเสียเวลาให้ร่างกายของคุณเนี่ยได้รับการระคายเคืองจากผิว
อ่ะ
ที่สัมผัสกางเกงยีนแข็งๆทำไม
แล้วผ้าเขาไม่บางออกกำลังกายก็ได้ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ที่สำคัญเลยคุณผู้ชมเขาช่วยเก็บสรีระ
ใช่ ใช่ ตรงนี้แหละสำคัญมากเลยคุณจะไปเสียตังค์เข้าคอร์สแพงๆทำไมในเมื่อเรามีเนื้อผ้ากางเกงที่
อือ ค่ะ
ออกแบบมาให้หุ่นคุณเสียหุ่นคุณปังหุ่นคุณผอมอยู่แล้วแล้วยิ่งใส่ยิ่งผอมอยู่แล้ว คุณจะไม่ซื้อหรอคะ แล้วปลายปีแบบนี้ที่สำคัญนะ
อ๋อ ค่ะ
ของขวัญใครยังหาไม่ได้ คุณให้อะไรที่คนรับแล้วใส่ได้จริง
เป็นทางเลือกทางลัดที่คุณที่จะแบบพอใส่มาปุ๊บรูปร่างมองไม่ออกจริงๆว่าใส่กางเกงเป็นแบบเอวยางยืดรอบตัวเหมือนกางเกงยีนฟอกเลยคุณผู้ชม
ใช่ ใช่แล้วค่ะนะคะ
เทคนิคการฟอกของเขาหน้าขาเนี่ยจะเป็นสีซีดๆนะคะคุณผู้ชมส่วนด้านข้างเนี่ยเขาจะใช้สีเข้มจะทำให้ช่วงขาดูเพรียวและผ้าของเราไม่บางกางเกงบางตัวเนี่ยสีเข้มจริงแต่เนื้อผ้าบางมาก
โอ้โหบางแบบ
คุณไปยืนกลางแดดปุ๊บเนี่ยทะลุเห็นสีกางเกงชั้นในเลยนะ
บางจะรู้สึกเขินตัวเองบางทีนะคะ
อ่า
คำว่าเขินตัวเองความไม่มั่นใจพี่ต้องพูดนิดนึงนะคะว่าไม่ว่าคุณจะแต่งตัวยังไงเราคาดหวังว่าวันนั้นเราออกไปจากนอกบ้านเนี่ยเราจะต้องมีความมั่นใจแต่ในเมื่อเราหยิบอะไรแล้วมันพลาดขึ้นมาเนี่ยความมั่นใจมันหายไปเนี่ย
อืม ค่ะ อ่า
everyday look ของเราเนี่ยนะคะมันทำรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะไปคุยงานไปหาแฟนหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่มั่นใจ
อืม ถูกต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วชีวิตของคุณในการออกไปจากบ้านแต่ละครั้งต้องเสริมความมั่นใจให้กับตัวคุณเองเพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกได้วันนี้โทรมาเถอะค่ะสั่งเลยหยิบเลยโทรเลย
ค่ะ ค่ะ
Missy Bra สั่งไม่พอนึกเลยวันนี้เราอยากจะได้กางเกงนะคะเราสามารถแบ่งอีกหนึ่งตัวไปให้เพื่อนนะคะเอาเสื้ออีกหนึ่งตัวไปให้คุณแม่นะคะหรือว่ามันจะต้องห่อของขวัญแล้วอะเรายังไม่มีของขวัญ
ค่ะ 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 อ่า หรือเราจะเก็บเองคนเดียวก็ได้
ใช่เราจะเก็บเองคนเดียวก็ได้
นะคะคุณผู้ชม เซตนี้ได้รับไปรวมกันทั้งหมดห้าชิ้นราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท
อ่า
แต่วันนี้เป็นราคาที่ดีที่สุดตั้ง
นี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
อ่านางแบบของเราอันนี้ลุคนี้ก็คือเป็นลุคเดทกับคุณผู้ชาย
ลุคแบบ kawaii girl
คาวาอี้ girl เราจะไปเดทกับคุณผู้ชายแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะหาเสื้อผ้าใส่ยังไงดีบอกแล้วว่ายีนเนี่ย match กับสีอะไรก็ได้คุณมีเสื้อสีขาวเป็นสีขาวทรงแบบไหนจะเป็นแบบทรงที่นางแบบกำลังใส่อยู่หรือว่าจะเป็นแบบเป็นเสื้อลายดอกอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าลูกไม้หรืออะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งลุค
อ่ะ ใส่ได้ตั้งแต่เสื้อทางการถึงไม่ทางการ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะคุณผู้ชมลุคก่อนหน้านี้เป็นลุคแบบสาวผู้บริหารสูทมาเลย
ค่ะ
ก็ใส่ได้ส่วนตอนนี้น้องนางแบบใส่เจ็กกิ้งนะคะมาเป็นสีบลูยีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คู่กับเสื้อตัวหนึ่งน่ารัก
น่ารัก
อ่า
คุณจะใส่กับอะไรก็ได้อะพูดเลยนะคะยีนของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ของเจคกิ้งของเรายิ่งใส่ก็ยิ่งเสริมบุคลิกภาพยิ่งใส่ก็ยิ่งดีแล้วก็ถ้าเกิดคุณใส่แล้วอารมณ์ดีชีวิตของคุณในวันนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะทำให้มีแต่เรื่องดีๆเท่านั้นเอง
เหมือนแบบพอเรามีความมั่นใจแล้วก้าวออกจากบ้านแล้วทุกอย่างก็จะดีตามมานะคะคุณผู้ชมสามารถพับขากางเกงเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการเปลี่ยนลุค
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
จากขายาวเนี่ยเป็นแบบว่าห้าส่วนเจ็ดส่วนก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 เซตนี้ลดราคาไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะมากนะ
ใส่ได้ในชีวิตประจำวันไปเที่ยวนะคะคุณผู้ชมและคุณยังสามารถที่จะใส่ไปออกกำลังกายได้อีก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็
แล้วข้อดีของเขาเนี่ยคือช่วยเก็บกระชับรูปร่างหน้าท้องช่วงเอวต้นขาทำไมเขาถึงใส่มาแล้วรูปร่างดีคะ
หลายๆคนนะที่กำลังจะสั่งซื้อในส่วนของชุดชั้นในหรืออะไรก็ได้ที่เรียกว่าเป็นแบบชุดชั้นใน
อือฮึ เราก็ไม่รู้ใครคิดอะไรกับเราคิดไม่ดีกับเรา
ใช่
นะคะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอย่างที่บอกไปรู้หน้าไม่รู้ใจ
ใช
อัน่นี้เนี่ยกางเกงผ้ามีความหนาทออย่างแข็งแรง น้องนางแบบลุคนี้ใส่ออกมาทั้งเสื้อคลุมด้วยทั้งกางเกงแจ็คกิ้งด้วย
ใช่เหมือนที่เราแบบใส่เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะไปฟิตเนสแล้วโอ้โหเก๋จริงๆเลยอ่ะนะคะ
ใส่รองเท้าผ้าใบไปวิ่งไปจ็อกกิ้งได้เลย
บางคนนะอยู่ดีๆเพื่อนก็นัดเฮ้ยเธอไปฟิตเนสกันดีกว่าเฮ้ยทำไงดีเรากำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ที่เซ็นทรัลอยู่เลยเรากำลังช้อปปิ้งอยู่ที่ห้างอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะได้วันนี้เราไปได้เพราะว่ากางเกงเสื้อผ้าเราพร้อมแล้ว
อืม ค่ะ อ่า ถูก
กางเกงเราพร้อมแล้วเราจะไปวิ่งบนลู่ก็ได้
แบบ จะไปออกกำลังกายไม่เป็นไร
ใช่เราจะแบบไป cardio ไปต่อยมวยก็ได้ด้วยกางเกงตัวนี้ใครที่กลัวเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ทิพย์แบบโอ้โหแหกขาไปแบบเต็มที่แล้ว
ค่ะ อ่ะ อุ้ยความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงไม่มีการตัดต่อนะนี่รายการสดเลยนะ
ไม่ต้องพูดถึง รายการสดนะครับฉะนั้นแล้วคุณจะเตะคุณจะต่อยคุณจะแบบว่า
ค่ะ
combat อะไรคุณไปได้หมด
คุณจะ boxing ยก weight อะไรยังไงสู้ตายเลย
ใช่
squat สู้ตายเลย
สู้ตาย เพราะว่า squat มันมีท่าย่อใช่ไหมพอย่อเสร็จปุ๊บอะก้นมันจะต้องแบบดึงผ้าขึ้นเหมือนที่เราเปรียบเทียบถ้าเป็นเกงอื่นๆอะมันจะบางมาก
อ่า เออ ค่ะ ค่ะ
เทรนเนอร์เห็นอีกเทรนเนอร์ไม่สบายใจอีกสอนเราไม่เต็มที่อีกมัวแต่ไปโฟกัสกางเกงในเราแต่ถ้าอันนี้เนี่ยโอเคเลยเขาจะได้แบบมีเวลาโฟกัสในการสอนเรา
อ่า ถูกต้อง มาในราคาตัวหนึ่งถ้าหารมาแล้วเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทแต่คุณภาพนี่บอกได้เลยว่าคุณใช้งานได้นาน
อืม ค่ะ เก๋มาก
แล้วคุณภาพดีจริงๆคุณใส่ไปได้ทุกที่เลยอย่างวันนี้ใส่มาตอนกลางวันตอนกลางวันไปเดินห้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเพื่อนโทรมาชวนไปเข้าฟิตเนสคุณใส่กางเกงตัวเดิมไปวิ่งไปโยคะได้
แต่พี่ประทับใจตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ
คือนอกจากพี่โยคะเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็ไปกินชาบูอย่างที่บอกไง
อ่ะ อ่า
ตรงพระรามสามนี่แหละอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวฉันจะต้องมาแต่ออกรายการ
ค่ะ ค่ะ
กางเกงเนี่ยช่วยพี่ได้เลยคุณเคยไหมคุณเคยมีเหตุการณ์ไหมว่าเฮ้ยเราเพิ่งแบบผ่านศึกหนักในการมื้ออาหารมาแต่เราจะต้องนัดนัดหนุ่มหรือนัดกิจกรรมที่เราไม่อยากโชว์พุงอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ทำยังไงดี
ทำไงคะ
กางเกงจาก Missy Bra ของเจคกิ้งเนี่ยช่วยได้จริงๆ
อ่า